คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์เป็นคู่เอกในสายตะวันตก การพบกันระหว่างเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors วันนี้เปิดบ้านเชสเซ็นเตอร์ต่ออีกหนึ่งเกมครับ ต้อนรับการเยือนของหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟส์ โดยโค้ชของเจ้าบ้านสะพานทองยังคงเป็นสตีฟเคอร์ครับแม้ช่วงนี้ผลงานจะไม่สู้ดีครับ วันนี้จะได้ดวลกับคริสฟินช์โค้ชของทางด้านมินนิโซตา โดยผลงานเกมล่าสุดของทั้งสองทีมก็เป็นการเจอกันเองเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมครับที่เชสเซ็นเตอร์แห่งนี้ แล้วก็สะพานทองพ่ายคาบ้านไปแบบขาดลอย เก้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งผู้ชนะอย่างมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับฉายาแอนท์แมน สามสิบ แต้ม สี่ รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์เสริมด้วยเจ้าพ่อวงในรูดี้โกแบร์ครับ สิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลแล้วก็มี หนึ่ง แอสซิสต์ครับ ส่วนจูเลียสเรนเดลครับ สิบหก แต้ม เก้า รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ไมค์คอลลี่ช่วยเสริมอีก สิบสาม แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และสุดท้ายเป็นทีมเยือนอย่างมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟสามารถเก็บชัยชนะได้แบบขาดลอยครับ ราบคาบจริงๆครับ ส่วนผู้แพ้อย่างสะพานทอง Golden State Warriors ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นเดอะแบกประจำทีมสตีเฟนเคอรี ยี่สิบสาม แต้ม สอง รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เสริมด้วยโจนาธานคูมินกาครับ สิบสาม แต้ม สอง รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ แอนดรูว์วิกกินส์ครับ สิบเอ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ครับ ส่วนพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนลงสนามมาเป็นตัวสำรองมี สิบ แต้ม เก้า รีบาวด์ หก แอสซิสต์สุดท้ายสะพานทองแพ้คาบ้านยับเยิน ดูผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับ พี่แกงสตีเฟนเคอรียังคงยืนประจำการพอยต์การ์ดดวลกับไมค์คอลลี่จอมเก๋าของทิมเบอร์วูฟครับ ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสตีเฟนเคอรีเหนือกว่าชัดเจนครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม วันนี้สตีฟเคอร์ใช้เบรนเดนพอสเซมสกี้ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักครับ จะได้ดวลกับแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดตำแหน่งนี้แอนท์แมนถือว่าเหนือกว่าหลายช่วงตัว ส่วน small forward วันนี้ฝั่งวอริเออร์ยังคงต้องรอลุ้นแอนดรูว์วิกกินส์จะได้ลงสนามหรือไม่ ถ้าลงมาจะได้ดวลกับจาเดนแม็กแดเนียลส์ครับ คนนี้โดดเด่นเรื่องของเกมรับ แต่ความครบเครื่องคงสู้แอนดรูว์วิกกินส์ไม่ได้ Power Forward ครับวันนี้โจนาธานคูมินกาดาวรุ่งจอมดุดันได้ลงตัวจริงดวลกับจูเลียสแรนเดลครับ ส่วนตัวก็ยังมองว่าจูเลียสแรนเดลมีความสม่ำเสมอมากกว่า น่าเชื่อถือมากกว่าครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับฝั่งเจ้าบ้านเป็นเควอนลูนี่ลงสนามเป็นตัวจริงดวลกับเจ้าพ่อเกมรับอย่างรูดี้โกแบร์เรื่องของการรีบาวด์คู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับเกมรุกก็ถือว่าไม่ได้ดีทั้งคู่ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างที่ได้บอกไปแอนดรูว์วิกกินส์ครับต้องรอเช็ค day to day ครับส่วนเดียนโทนี่เมลตันเจ็บยาวมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟมีตัวสำรองอย่างโจอิงเกลครับไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนครับ เราไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors ไลน์นี้ประกอบไปด้วยสตีเฟนเคอรีเบรนดอนพอสเซมสกี้แอนดรูว์วิกกินส์โจนาธานคูมินกาและเควอนลูนี่ ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับไลน์นี้ประกอบไปด้วยไมค์คอนลีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดจาเดนแม็กแดเนียลส์ จูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์ โดยเจ้าบ้านสะพานทองอยู่ในอันดับ ห้า ของสายตะวันตกชนะ สิบสาม แพ้ เก้า ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทีมเยือนรั้งอันดับ เจ็ด ในสายตะวันตกครับ ชนะ สิบสอง เกมแพ้ไป สิบ เกมครับ โดย key matchup ในวันนี้แน่นอนเป็นการดวลกันอีกครั้งระหว่างสตีเฟนเคอรีและแอนท์แมนครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดโดยในซีซั่นนี้ครับเคอรี่อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมถือว่าไม่ได้สูงสำหรับตัวเขาครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เกมนี้ต้องดวลกับทางด้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเดอะแบกคือแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ ยี่สิบหกจุดสี่ แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเคอรี่ครับแต่การทำสกอร์ต่อเกมถือว่าดีกว่าเคอรี่ในช่วงนี้ครับเอ็ดเวิร์ดครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับการเจอกันครั้งล่าสุดครับเมื่อสองวันที่แล้ว รูปแบบและทรงบาสของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับดูดีกว่าสะพานทองทุกมิติทั้งเกมรุกและเกมรับครับสิ่งที่เสียเปรียบอย่างเดียวคือการเล่นนอกบ้านเท่านั้นครับ และถ้าวันนี้ครับไม่มีอุบัติเหตุทางการกีฬาเกิดขึ้นครับคิดว่าหมาป่าน่าจะบุกมาล่าสะพานได้อีกหนึ่งเกมขอยืนฝั่งแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ